เมื่อวานเนี่ยที่ทนายตั้มโดนจับเนี่ยจริงๆในอีกด้านหนึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดคุณสนธิลิ้มทองกุลที่เป็นคนออกมาพูดเรื่องนี้พอดีเลยนะทีนี้ก็ถามความเห็นคุณสนธิหน่อยเมื่อวานด้วยความวันเกิดก็ไม่ได้แสดงความเห็นอะไรเยอะไงเห็นทนายตั้มโดนจับแล้วเนี่ยวันนี้คุณสนธิบอกแล้วนะว่าทนายตั้มกับภรรยามีโอกาสจะติดคุกยาวแล้วก็อาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมด้วยนะคะคุณสนธิพูดในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิว่าวันที่ทนายตั้มไปที่กองปราบก่อนจะถูกจับเหมือนไปโยนหินถามทางว่าฉันไม่หนีนะแต่สังเกตภาษากายเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าสายตาดูแล้วไม่เป็นประกายพูดจาตะกุกตะกักไม่เหมือนเคยแต่สุดท้ายหมายจับก็ออกมาทำให้สติแตกคิดได้อย่างเดียวคือต้องหนีแต่สุดท้ายก็ถูกจับแม้เจ้าตัวจะอ้างว่าไปปฏิบัติธรรมก็ตามและทราบข้อมูลมาว่า
ครับ
สองถึงสาม วันก่อนเนี่ยทนายตั้มติดต่อแพทย์คนหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาครเพื่อขอซื้อยานอนหลับ ยี่สิบ เม็ดอ้างว่าช่วงนี้นอนไม่หลับเลยแต่คุณหมอไม่ให้เพราะเป็นห่วงว่าจะไปทำร้ายตัวเองคุณสนธิก็เลยบอกว่าถ้าบริสุทธิ์จริงมั่นใจในหลักฐานจริงจะนอนไม่หลับได้อย่างไรส่วนข้อหาที่ตำรวจตั้งเป็นเรื่องฉ้อโกงกับฟอกเงินก็ถือว่าเป็นข้อหาหนักมากบวกกับการไปปรากฏตัวที่กองปราบแล้วออกมาให้สัมภาษณ์ตำรวจคัดค้านการประกันตัวและเชื่อว่าการยื่นขอประกันตัวในชั้นศาลจะไม่ได้เช่นกันคุณสนธิก็แอบแม่นตรงนี้ปรากฏก็ไม่ได้จริงๆนะคะแล้วก็ยังพูดอีกว่าทนายตั้มและภรรยามีสิทธิ์ติดคุกยาวอย่างน้อย
ครับ
แปดสิบสี่ วันที่ตำรวจมีอำนาจฝากขังนะคะและหลังจากนี้จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีกแน่นอนค่ะ
ก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่า ยื่นประกันตัวต่อไปในอนาคตก็ไม่ได้ เพราะตำรวจมีสิทธิ์ฝากขังได้เจ็ดฝาก ฝากละสิบสองวัน ก็อนุมานได้ว่าแปดสิบสี่วันจากนี้ไป สิทธาเบี้ยบังเกิดและภรรยา ก็จะต้องอยู่ใน เรือนจำ ทนายตั้มสิทธาณวันนี้ พูดอะไรไม่มีใครเชื่อ ความเห็นร้อยทั้งร้อยเป็นไปในทางเดียวกันว่าคนคนนี้ ไม่มีเครดิตแล้ว และผมยังมั่นใจ ว่าหมายจับยังจะต้องมีเพิ่มอีกท่านผู้ชมครับ
เนี่ยฮะคุณสนธิออกมาเปิดอะไรทีไรนี่ก็น่าตกใจทุกครั้ง
ค่ะ
นะฮะ
เออ
ต้องซีดปากกันเลยล่ะนะ
เออ
แล้วคุณสนธิยังบอกอีกว่าการที่ทนายตั้มนั้นไปซื้อรถหรู ทุกคนเนี่ยซื้อด้วยเงินสดนะแต่กลับไม่มีชื่อตัวเองเป็นเจ้าของเลยเป็นไปได้อย่างไรเจ้าตัวกำลังซ่อนเร้นเงินก้อนนี้อยู่โดยให้คนอื่นเนี่ยนะฮะมาเป็นเจ้าของรถหรือเปล่า มันเป็นวิธีการง่ายๆของการฟอกเงินการกระทำที่เข้าข่ายเลี่ยงภาษีอย่างชัดเจนอ่ะอย่างคันนี้คือคันที่ขับหนีไปเมื่อวานนะฮะบวกกับเงินค่าจ้างจากเจ๊อ้อยที่ให้ทนายตั้มเดือนละ สามแสน บาทเนี่ยก็มีบุคคลปริศนาที่รับค่าจ้างแทนบริษัทนะฮะหลังจากนี้จะไปยื่นสรรพากรให้ตรวจสอบการเสียภาษีของบุคคลคนนี้ คุณสนธิยังบอกอีกด้วยว่าเรื่องราวของทนายตั้มนั้นยังมีอีกเยอะที่คนแจ้งมาตอนนี้กำลังเรียบเรียงครับ
อื้อฮือ
อืม ฮะ
เนี่ยค่ะทางด้านของดรตรินโพรักษานะคะนักอาชญาวิทยาเชิงพฤติกรรมและจิตวิทยาอาชญากรมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องใหญ่รายวันทางช่องวันสามสิบเอ็ดของเรานี่แหละค่ะถึงกรณีที่ทนายตั้มขับรถออกไปต่างจังหวัดอ้างว่าไม่ได้หนี
แล้ว ฮะ
คือดรตรินนะคะบอกว่าหากเป็นตัวเองเนี่ยกำลังอยู่ในข้อพิพาทจะไม่เดินทางออกนอกกรุงเทพเด็ดขาดเพราะต้องรู้ว่าอาจจะถูกออกหมายเรียกหรือหมายจับได้ตลอดแต่จะเตรียมตัวที่จะสู้คดีมากกว่าเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยคือแต่งชุดสีขาวก็เป็นการบ่งบอกนะคะว่าช่วยให้ผู้ดูผู้ฟังรู้สึกถึงความบริสุทธิ์หรือว่าตกเป็นเหยื่อแต่คดีมันขนาดนี้ไม่น่าจะช่วยได้แล้วค่ะคือมนุษย์เวลากลัวหรือเครียดมีสามอย่างสู้ซ่อนหนี
ฮะ
เริ่มจากสู้ก่อนด้วยการออกมาแถลงข่าวแต่พอนั่งฟังอยู่บ้านแล้วสู้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นหนีแล้วตามด้วยซ่อนตัวนะคะนอกจากนี้ดรตรินบอกว่าเคยได้ยินมาว่ามีลูกความสีเทาบางคนเคยให้เจ้าตัวหาช่องทางธรรมชาติในการหลบหนีก็เป็นไปได้ว่าเจ้าตัวก็อาจจะใช้ช่องทางนี้นี่แหละค่ะ
ผมกำลังอยู่ในข้อพิพาทอยู่ของสังคมนะครับถ้าผมต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ครับ อืม
ผมจะไม่ออกนอกกรุงเทพ
อืม
ผมจะตักปักหลักสู้พร้อมพยานหลักฐานที่จะมา
ครับ
support statement สิ่งที่เราจะอธิบายอ่ะ
อืม
คือไม่ควรออกไปไกลเลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขาก็ต้องรู้สิว่ามันก็ต้องมีหมายเรียกหรือหมายจับ
อืม
ถ้ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมา
ครับ
อันนี้มันมันคือหนีหรือเปล่า มันคดีมันขนาดนี้สังคมรับทราบขนาดนี้ผมว่าโกนหัวมาคนก็ยังไม่รู้สึกอะไรเลย มันช่วยได้ก่อนเกิดเหตุ
อืม
แต่ถ้าเกิดเหตุไปแล้วมันไม่ช่วยหรอกครับ คือเรากินข้าวเราไม่ได้กินหญ้า
อ๋อ
แต่พอวันที่
อา
โดนจับเนี่ย
เมื่อวานนี้
โทรมมากนะครับแล้วก็มีความเครียดอย่างเห็นได้ชัด
อืม
ดูท่าเดินก็ได้ครับ
อืม
ท่าเดินคอโค้งไปข้างหน้านะครับแล้วก็ไหล่ห่อ
อาถ้าเดิน
โอ้โหอาจารย์ตรินคือจับละเอียดนะเนาะนักอาชญาวิทยานะดูกระทั่งท่าเดินดูไหลดูอะไรอ่ะทีนี้มีข่าวลืออีกบอกว่าทนายตั้มเนี่ยวิ่งเต้นบิ๊กตำรวจนายหนึ่งเนี่ยด้วยเงิน
อ่า
ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อให้พาหนีหรือเป่าคดี อาจารย์ตรินมองว่าถ้าเป็นจริงก็น่าจะเกิดจากความกลัวแต่ยังต้องแสดงละครเปิดหน้าสู้ไปก่อนเพราะตัวเองปูทางสร้างภาพลักษณ์มาว่าเป็นทนายประชาชนมีลูกความเยอะแยะจะมาหนีด้วยคดีฉ้อโกงแค่นี้ได้อย่างไรและถ้าเจ้าตัวทำจริงการทำแบบนี้ไม่น่าใช่ครั้งแรกในการซอกแซกหาทางลัดให้หลุดรอดคดีแบบนี้อาจจะทำติดจนเป็นนิสัยควรจะไปรื้อการสู้คดีเก่าๆของเจ้าตัวว่าทำแบบไหนมาบ้างสุดท้ายแล้วหากคดีนี้เจ้าตัวไม่ผิดก็แนะนำให้ไปทำอาชีพอื่นเพราะไม่น่าจะเหลือเครดิตแล้วแม้คนไทยจะลืมง่ายแต่เรื่องแบบนี้ไม่ลืมแน่นอนอันนี้ความเห็นเฉพาะตัวของอาจารย์ตรินนะ
ครับ
อ้าวอีกคนหนึ่งนะคะทนายนิด้าค่ะคุณสรัญญาหวังสุขเจริญนะคะพูดถึงโอกาสรอดของทนายตั้มว่าหืดขึ้นคอค่ะอาจจะมีบางข้อหาที่เจ้าตัวมีพยานหลักฐานในการสู้คดีแต่เรื่องเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านกับ สามสิบ เก้า ล้าน เชื่อว่าสังคมส่วนใหญ่เชื่อไปในทางผู้เสียหายเพราะสังคมไม่เคยได้เห็นหลักฐานอะไรจากทนายตั้มเลย
ครับ
มีแต่คำพูดปฏิเสธ ถ้าอนาคตทนายตั้มยังหาหลักฐานอื่นๆมาสู้คดีไม่ได้ โอกาสแพ้คดีมีสูงมากนะคะ เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าศาลท่านให้น้ำหนักพยานหลักฐานค่ะ
ครับ ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว วันนิวส์ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ วันนิวส์ ค่ะ